สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะห้องสมุดจินดาจะพาทุกท่านมารู้จักกับพื้นที่หนึ่งค่ะ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ของเล่นจากภูมิปัญญาค่ะ ในพื้นที่นี้นะคะเป็นพื้นที่เล็กๆ ที่เราได้รวบรวมเกี่ยวกับของเล่นจากปัญญาชุมชนค่ะ จะประกอบไปด้วยของเล่นที่ผลิตขึ้นมาจากวัสดุธรรมชาตินะคะ ซึ่งในสมัยอดีตเนี่ยนะคะ อาจจะใช้วัสดุที่มาจากหลังบ้านนะคะ ของเหลือใช้ในบ้าน สิ่งเหล่านี้เอามาประกอบการกลายเป็นของเล่นให้เด็กๆได้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าในพิพิธภัณฑ์เนี้ยมีของเล่นอะไรกันบ้าง แล้วก็แต่ละอันเนี่ยน่าสนใจยังไงนะคะ วันนี้จะพาไปชมค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณทางเข้าของพิพิธภัณฑ์ของเล่นภูมิปัญญาค่ะ เวลามองเข้ามานะคะ เราจะเห็นชิ้นส่วนของเล่นอย่างละนิดละหน่อยนะคะ แต่ว่าแต่ละอันมีความสำคัญ แล้วก็มีที่ไปที่มาที่เกี่ยวข้องกับชุมชนด้วยค่ะ เดี๋ยวตามกันไปดูกันเลยนะคะ จุดแรกนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเจอกับอันนี้ค่ะ รูปปั้นสัตว์ต่างๆเนี่ยนะคะ ของเล่นชุดนี้เราเรียกว่าการเล่นปั้นวัวปั้นควายนะคะ สมัยก่อนเป็นที่นิยมมาก เพราะว่าเวลาที่เราเข้าไปทำงานในไร่ในนานะคะ จะมีดินโคลนดินเหนียวที่เอามาใช้ประโยชน์ได้ คนสมัยก่อนก็นิยมนะคะ ที่จะเอาดินเหนียวนะมาเล่นปั้น ซึ่งส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็จะปั้นวัวกับควายค่ะ เพราะว่าเป็นสัตว์ที่เห็นเป็นประจำอยู่ตามทุ่งนานะคะ แล้วก็ลักษณะของสัตว์เป็นสัตว์ตัวใหญ่ที่เด็กๆชอบด้วยค่ะ ค่ะนอกจากของเล่นที่ทำมาจากดินเหนียวแล้วนะคะ เราก็จะมีตัวอย่างของเล่นที่ทำมาจากไม้ค่ะ วัสดุจากไม้ในอดีตที่มีเยอะมากนะคะ ก็คือไม้ไผ่ค่ะ ไม้ไผ่หลาย ๆ ชนิดเลยนะคะ ที่นำมาทำเป็นของเล่นได้ค่ะโซนนี้นะคะจะมีตัวอย่างของเล่นที่ทำมาจากไม้ไผ่หลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ไม้ไผ่นะคะอันนี้นะคะ นี่แล้วก็ยังมี จานบินไม้ไผ่นะคะ มีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะก็ทำจากไม้ไผ่เช่นกันค่ะแล้วก็ยังมีนะคะ นี่อันนี้นะคะ ก็เรียกว่า นกหวีดไม้นะคะ เป็นของเล่นที่ให้เสียงใช้วิธีการเป่านะคะ เลียนแบบเสียงนกหรือเสียงนกจากธรรมชาติค่ะ นอกจากนี้นะคะของเล่นจากไม้นะคะ อื่นๆนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ นี่อันนี้นะคะ ลูกข่างค่ะ ลูกข่างไม้นะคะทำจากไม้เนื้อแข็งก็อย่างเช่น ไม้ประดู่นะคะ หรือว่าไม้อื่นๆที่มีนะคะ แต่ละพื้นที่นี่อาจจะมีไม้ไม่เหมือนกันนะคะ ลักษณะก็คือ ทำให้มันกลมๆแล้วก็มีปลายแหลมแล้วก็ใช้หมุนแบบนี้ค่ะ เล่นสนุกมากเลยนะคะค่ะวัสดุจากธรรมชาติที่ไม่ใช่ไม้นะคะ ยังมีของที่เอามาทำของเล่นได้ แล้วก็นิยมมากๆค่ะ นั่นก็คือกะลาค่ะกะลามะพร้าวนะคะ จากที่เราใช้มะพร้าวนะคะ ประกอบอาหารหรือทำขนมเสร็จแล้วนะคะ ของที่เหลือใช้อย่างกะลามะพร้าวเนี่ยก็นำมาทำของเล่นที่สนุกแล้วก็นิยมมากๆนะคะ นั่นก็คือการทำของเล่นเดินกะลาค่ะ ในภาษาเหนือนะคะ เราจะเรียกว่าก๊อกกะโล่งนะคะ นี่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ กะลานี้นะคะก็จะเอามาเจาะรูแล้วก็ผูกด้วยเชือกเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้เท้าเพื่อที่จะเดินนะคะ ค่ะสำหรับมุมนี้นะคะก็เป็นมุมที่เกี่ยวกับของเล่นจากธรรมชาติจากต้นไม้นะคะ ก็คือต้นกล้วยนั่นเองค่ะ ต้นกล้วยนะคะจะมีส่วนประกอบหลายอย่างที่ทำของเล่นได้ค่ะ อย่างที่เห็นกันนี้นะคะ ก็เป็นก้านกล้วยค่ะ ที่เอามาทำจำลองเป็นลักษณะของม้าค่ะ เรียกว่าม้าก้านกล้วยค่ะ วิธีการทำนะคะไม่ยากเลยค่ะ เราก็ตัดก้านกล้วยที่มีขนาดแบบนี้นะคะ แล้วก็หักลงมาประมาณนี้นะคะทำให้หน้าตาเหมือนม้าใช่ไหมคะ วิธีการเล่นม้าก้านกล้วยนะคะ เวลาที่เด็กๆควบม้าเนี่ยในอดีตจะร้องฮิฮิไปด้วยนะคะทำให้เด็กๆเนี่ยมีจินตนาการในการที่คิดว่าตัวเองขี่ม้าจริงๆค่ะ เป็นของเล่นที่เสริมจินตนาการได้ดีมากๆค่ะ นอกจากนี้นะคะก้านกล้วยก็ยังมาทำของเล่นอีกอันหนึ่งที่นิยมมากเช่นกันนะคะ นั่นก็คือปืนกลก้านกล้วยค่ะ ของเล่นอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่ใช้ไม้ไผ่ทำแล้วก็เป็นที่นิยมไม่เฉพาะในภาคเหนือนะคะ ที่ทุกภาคเลยนะคะ เราจะเห็นเป็นประจำค่ะ นั่นก็คือของเล่นที่เรียกว่าม้าฝึกเดินค่ะ ของเล่นม้าฝึกเดินในภาษาเหนือนะคะ เราจะเรียกว่ากงเก๋งหรือกงกางนะคะ วิธีเล่นก็จะเรียกว่าการซิกกงกางนะคะ เป็นการที่เอาไม้ไผ่นะคะสองท่อนมาต่อกัน แล้วทำให้มีที่เหยียบ เวลาที่เราเดินขึ้นไปเหยียบแล้วพากันเดินนะคะ เด็กๆก็จะมีการแข่งกันว่าใครจะเดินได้เร็วกว่ากันด้วยนะคะ ของเล่นชิ้นนี้นะคะ จะช่วยการทรงตัวของเด็กได้ดี แล้วก็สร้างความสนุกสนานอย่างมากค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ ค่ะเรายังมีอีกมุมหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดมาถึงตรงนี้นะคะ จะเห็นชัดเจนก็คือว่าวค่ะ ว่าวอันนี้นะคะ ก็เป็นของเล่นที่เป็นที่นิยมมากนะคะ ในสมัยก่อน ผู้ใหญ่ก็มักจะทำว่าวจากไม้ไผ่ แล้วก็ให้เด็กๆวิ่งเล่นตามทุ่งนาอย่างมีความสุขเลยนะคะ ของเล่นว่าวเนี่ยนะคะ เป็นของที่แต่ละบ้านในสมัยก่อนเนี่ยประดิษฐ์ทำกันเองแทบจะทุกบ้านเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีของเล่นง่ายๆ อีกหลายอย่างค่ะ ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมากเก็บค่ะหมากเก็บจากก้อนหินนะคะ หรือว่าหมากเก็บจากไม้ไผ่ค่ะนำมาเล่นได้นะคะ เป็นกลุ่มเล่นกับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ สร้างความสนุกสนานในการเล่นเป็นทีมค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีอีกอันหนึงก็คือหนังสติ๊กหรือว่าที่นี่เรียกกันว่ากงนะคะ การยิงกงนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยก็จะนำดินมาปั้นเป็นลูกกลมๆค่ะ แล้วก็ใช้เป็นลูกของหนังสติ๊กนะคะ ยิงแข่งกันว่าใครจะยิงได้เร็วหรือว่าได้ไกลกว่ากันนะคะ ค่ะสำหรับของเล่นนะคะที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ของเล่นภูมิปัญญาของเรานะคะ อาจจะมีจำนวนยังไม่มากค่ะ แต่ว่าแต่ละรายการที่เราได้รวบรวมมานี้นะคะ ก็เป็นของเล่นที่มีคุณค่าและมีความหมายต่อชุมชนค่ะ เพราะว่าประดิษฐ์นะคะสร้างทำมาจากของที่อยู่ในวิถีชีวิตค่ะ ซึ่งทางห้องสมุดจินดานะคะ ก็หวังว่าของเล่นที่เราได้รวบรวมมานี้นะคะ จะเป็นไอเดียหรือช่วยฟื้นฟูความทรงจำของคนรุ่นคุณปู่คุณย่าตายายนะคะ ที่สะท้อนให้เห็นถึงว่าในอดีตนะคะ แม้จะไม่มีของเล่นทันสมัย หรือว่าไม่ต้องใช้เงินจำนวนมากเนี่ยก็สามารถประดิษฐ์การเล่นแล้วก็สร้างกิจกรรมการเล่นร่วมกับเด็ก ๆ ที่บ้านได้ทุกที่เลยนะคะ ค่ะการจัดแสดงของเล่นจากภูมิปัญญานะคะ ที่เราได้รวบรวมมาให้นะคะ ก็เป็นความหวังอย่างยิ่งว่าจะช่วยจุดประกายนะคะ ให้ท่านที่สนใจการทำของเล่นให้เด็ก ๆ ที่บ้านนะคะ ได้เห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัวค่ะ โดยที่ใช้ของหาได้ง่าย ๆ จากหลังบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุจากไม้ไผ่ต้นกล้วยนะคะ กระดาษหรือว่าอะไรก็ตามที่เราสามารถหยิบจับได้จากที่บ้านเนี่ยมาช่วยกันนะคะ สร้างให้เป็นของเล่นเด็ก ๆ เพื่อส่งเสริมให้เด็ก ๆ ได้มีกิจกรรมการเล่นที่สร้างความสุขกับพวกเขาค่ะ